นะคะจะเอาซาเล้งคืนแล้วก็ต่อว่าต่อขานปรากฏหัวหน้าแคมป์คนงานกระโดดถีบนายจ้างเก่าของลูกจ้างคนนี้ ดูคลิปหน่อยค่ะ
ก็นี่ไงหน้ามาน่าจะคุยกับพวกหนูดีๆพวกหนูไม่รู้เรื่องกันมาพวกมึงกลัวอะไรจะมาตีกันมาอย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวจะมาส่ง เดี๋ยวเราจะ
ฟังเดี๋ยวเขาคุยกันก่อน คุยกันดีๆ จะมีปัญหากันไม่ได้ยัง ดอนใจเย็น ใจเย็นๆเลยอย่าเพิ่ง
คลิปมันดูค่อนข้างจะดูยากเพราะมันชุลมุนนะคะช่วงที่เขาทะเลาะกันเนี่ยนะนายจ้างเก่าชื่อนายประมวลแสงไทยอายุ55ปีใส่เสื้อลายสก๊อตนะคะส่วนลูกจ้างที่ขโมยซาเล้งมาชื่อจิรศักดิ์คำนาอายุ50ปีนะคะก็มาทะเลาะกันเรื่องขโมยซาเล้งมาจากนายจ้างเก่านี่แหละปรากฏว่านายอริยะแจ้งถิ่นป่าอายุ43ปีซึ่งเป็นหัวหน้าแคมป์คนงานที่ลูกจ้างหนีมาอยู่ด้วยเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาพยายามที่จะเตือนนายจ้างเก่าแล้วว่ามีอะไรคุยกันดีๆปรากฏว่านายจ้างเก่าคนนี้ตะโกนด่าเขาแบบอย่าเผือกแบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็ปรีเข้ามาก็เลยกระโดดถีบไปทีหนึ่งแล้วก็หยิบจอบลักษณะมาขู่ไล่ให้ไปจากที่เกิดเหตุนะคะสุดท้ายก็ต้องให้ตำรวจเข้ามาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยทางนายจ้างเก่าชื่อนายประมวลเนี่ยก็บอกว่าคือไล่ออกก็ออกไปที่ออกไปตัวเปล่าเอา
ครับ อืม
ซาเล้งของเขามาด้วยแล้วพอมาเจอก็เลยพาลูกน้องมาเพื่อที่จะทวงคืนปรากฏว่าหัวหน้าแคมป์คนงานคือนายอริยะเนี่ยมากระโดดถีบใส่ผมอีกแบบนี้สุดท้ายตำรวจต้องช่วยกันไกล่เกลี่ยเพื่อให้ยุติปัญหานะคะก็เลยให้ทั้ง หัวหน้าแคมป์คนงานขอโทษนายจ้างเก่าที่กระโดดถีบแล้วก็ให้ นายจิรศักดิ์ลูกจ้างเก่าขอโทษที่ขโมยซาเล้งมา ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
ไงอ่ะ
ผมเดินไปบอกเอารถผมมาทำไม
อ่า
อีกคนนึงอาจจะเอาจอบตีผมเลย
เออ อีกคนนึง
อ่า
แล้วมาทีผมเนี่ย
ไม่
แล้วเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไง
เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษ
คนที่
แต่อีกคนนึงไม่ฟังเลยถีบผมเนี่ย
คนเอาเขายกมือไหว้ขอโทษ
ผมแค่บอกเฉยๆว่ารถผมมาทำไมอะรถไปคืน
เออ
อ่า
ผมเอาลูกน้องผมมาขี่กลับถ้าเจอขี่กลับใช่ไหมแต่นี่ไม่พูดเลยถีบเลย
เออ
อย่าใจร้อนอีกนะ
พี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยไม่อยากจะเล่าฉันแค่ไปทำเนี่ยขโมยรถมาเนี่ย
นั่นนี่ถ้าพี่ถ้า ไม่เป็นไรพี่ผมขอโทษ
โอเคนะพี่นะโอเคนะ
ยกมือไหว้แล้วก็แยกย้ายนะคะนายจ้างเก่าคือนายประมวลก็ยกโทษให้ทั้งสองคนนะคะไม่เอาเรื่องทั้งที่ถูกทำร้ายร่างกายกระโดดถีบแล้วก็ไม่เอาเรื่องที่ถูกขโมยซาเล้งมาแยกย้ายจบค่ะ
ครับ อืม แยกย้ายไปทำมาหากิน
<laughs>
อ่า
ค่ะ